เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะ เกดก็สิเอาแนวทางนะคะ ของพระอาจารย์นะคะ ลำพูนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาตอนพี่ตอนน้องกันแล้วกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขของพระอาจารย์นะคะ กับเข้านะคะ พอพระอาจารย์ให้มาสามคู่นะคะเนาะ เข้า 438 นะคะ คันท่านใดนะคะ ตัดเลนนะคะ หกกลับนะคะ คงสิโชคสิหมานกันสุผู้สุคนอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ งวดนี้นะคะ พระอาจารย์ก็ได้ส่งแนวทางนะคะ มาให้กับทางช่องแล้วนะคะ เกดเลยสิเอามาตอนพี่ตอนน้องนะคะ พระอาจารย์ว่างวดนี้นะคะ ให้บนเป็นบนนะคะ ให้ล่าง ให้บนหนึ่งชุด ล่างหนึ่งชุดนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ พระอาจารย์ก็บอกไว้นะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้เอฟซีของเกดทุกคน ทุกๆท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ ค่ะ เกดก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะเนาะ ใครขัดก็ผ่านนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับเอฟซีนะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ เกดก็ฝากนะคะ กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดสิมาเขียนให้อีกรอบนะคะ ว่าแนวทางของพระอาจารย์ท้าวเวสสุวรรณลำพูนนะคะ ให้มาตัวใดนะคะ บนแค่ตัวเดียวนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดมาเขียนให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้เอฟซีของเกดเอาไปพิจารณาเอานะคะ พระอาจารย์นะคะ ตัวหนังสือก็บ่งามเนาะค่ะเนาะ พระอาจารย์ พระอาจารย์ลำพูน ให้แค่ตัวเดียวนะคะ ให้แค่ตัวเดียว สำหรับเอฟซีท่านใดนะคะ สนใจ เอาลำพูดว่าซั่นค่ะ ลำพูนเด้อค่ะ เกดขอโทษขออภัยค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ สั่งครีมนะคะ ก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0821059843 นะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ผู้ใดมาบอกบุญเด้อค่ะ ท่านใดเห็นตัวเลขแล้วนะคะ ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อไว้เลยนะคะเนาะ เพราะว่าปู่ให้มาแค่บนหนึ่งชุด ล่างหนึ่งชุดนะคะ สำหรับแนวทางนะคะเนาะ นี่ค่ะ ปู่ให้นะคะ งวดวันที่นะคะ เดี๋ยวก่อนสิเขียนวันที่ให้ก็แล้วกันนะคะ ให้มานะคะ 403 นะคะ มักชอบกันบ่น้อนะคะ เกดเขียนให้ตัวใหญ่ 403 เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกหมดคืนนะคะคุณผู้ชม ฝนตกหมดคืน ทางสว่างนะคะ ตกคัก แล้วก็ล่างนะคะ 83 นะคะ 338 นะคะ อันนี้ล่างนะคะ อันนี้ล่างนะคะเนาะ ล่างแค่คู่เดียวแค่นั้นนะคะ บ่ว่าออกตัวเก่าอีกแน่นอนเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางก็ลองเบิ่งนะคะเนาะ อันนี้บนนะคะ อันนี้เล่นไปกลับนำนะเด้อค่ะ ค่ะ ว่าวันที่ 16 กันยานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นตัวเลขกันแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจบ่น้อนะคะ นะคะ เกดได้มาลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้มาแบบนี้นะคะ เกดก็เลยเอามาลงให้แบบนี้นะคะ ตัวเดียวนะคะ เน้นๆ ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ชัดนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพระอาจารย์ลำพูนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ นี่แหละค่ะ งวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าปู่ว่าเลขเป็นสัญจรนะคะ เลขสัญจรนะคะ บ่แน่นะคะ สิออกตัวเก่าก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ที่เกดได้มาตอนพี่ตอนน้องนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจลองเบิ่งนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆ พร้อมเนาะค่ะเนาะ ว่าเข้ากันบ่นะคะ คันตัวเลขนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ ก็รีบไปหาจัดเลยเนาะค่ะเนาะ เลขบ่ดังหรอกนะคะเนาะ เพราะว่ามันตกเก่าเนาะค่ะ สามารถซื้อได้นะคะ สำหรับท่านใดที่งบหน่อยนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ มื้อนี้ก็ฝนก็ตกคือเก่านะคะ พอลินๆ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกหนักนะคะ หนักคักนะคะ เมื่อคืนนี่ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของพระอาจารย์ลำพูน ท้าวเวสสุวรรณนะคะ บนให้ 403 ล่าง 83 38 นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนำแน่นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้ทางช่องนะคะ ได้หาตัวเลขเด็ดๆ แนวทางดีๆ นะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ เล่นง่ายนะคะ สำหรับท่านใดงบน้อยนะคะ เล่นง่ายนะคะ แต่ว่าคนก็สิบ่มักว่าเลขตัวเก่านี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ เพราะว่าออกตัวเก่ามาสองงวดแล้วนะคะ สองงวดแล้วมีแต่ 83 เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2565 นะคะ ขอให้ถูกไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ